เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็เป็นกันในช่อง Bai Identity อีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะเราจะทำการรีวิว skin ของแจ็คที่เป็น collab ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วหรือเปล่า น่าจะตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วล่ะ ซึ่งอันนี้จริงฉันอัดคลิปไปแล้ว <coughs> แต่ คลิปเนี่ยมันอัดในเครื่องเก่าอะเนาะอย่างที่เคยบ่นไปในโพสต์ของ YouTube นะว่ามัน lag มากจนต้องอัดหลังแมทเอาอะก็คือไม่ไหวเลย แต่ตอนนี้ก็คือทำการถอยแท็บเล็ตใหม่มาแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นอัดในแมตช์แน่นอน ซึ่ง skin แจ็ค skin นี้เป็น skin ม่วง เหมือนจะมาสองหรือสาม skin ไม่รู้นะ แล้วเขาให้เลือกฟรีหนึ่ง skin แต่ต้องทำภารกิจก่อน ซึ่งคนส่วนมากก็น่าจะได้กันไปแล้ว เพราะว่านี่มันก็ผ่านมาซีซั่นหนึ่งแล้วเนอะแล้ว skin มันก็ไปแล้วนะคะ โอเค ซึ่ง skin นี้นะมีชื่อว่าแกรี่เป็น skin ของแจ็ค ลูกรักเดฟเขาแหละ ได้ skin บ่อยมากเลย โอเค งั้นไหนๆก็เป็น skin ม่วงเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ เพราะว่ามันก็ตามภาษา skin ม่วงแจกฟรี โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะว่า skin นี้นั้นจะเลิศจะหล่อแค่ไหนกันเชียว ไปจ้า let's go จ้า เอาละค่ะ ก่อนไปเข้าคลิปกันนะคะ ขอมาประกาศก่อนเลยว่าทางด้านช่อง Bai Identity ของเรานั้นได้มี Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมจอยเข้ามากันด้วยนะจ๊ะ เพราะอาจจะมีกิจกรรมหรือว่าชวนมาอัดคลิปด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะจ๊ะ จอยเข้ามาด้วยจ้ะ แต่ Discord อาจจะมีการอยู่ในระหว่างพัฒนาสักนิดนึง เพราะฉะนั้นอาจจะมีบั๊กหรืออะไรบอทสักอย่างที่ไม่เสถียร เพราะฉะนั้นก็เข้าใจกันด้วยนะจ๊ะ โอเคจ้ะงั้นไปดูคลิปกันได้เลยจ้า เอาละค่ะ เกมเริ่มเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงงานผลิตอาวุธกับ skin แจ็ค collab อะไร collab IB สักอย่าง ฉันจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อันนี้ฉันมาอัดใหม่อีกรอบนะ เพราะว่าครั้งที่ กูลืมเปลี่ยน perk ด้วยนะเนี่ย ชิบหาย แจ็คบ้านไหนมันพก อุ้ย เอ้ยก็ยังโดนอยู่ ยังโดนอยู่ ไม่ไม่ปล่อยหรอกกูไม่ใจดีกูบอกเลย sorry นะครับกูรู้ว่าหล่อแต่กูไม่ปล่อย มาเอาคลิปรีวิวครับน้อง พี่ไม่ปล่อยหรอก นั่งเลยมึง แม่คิดว่าฉันจะปล่อยอย่างนั้นเหรอรู้ครับว่าหล่อแต่ขอไม่ปล่อยนะครับ พอดีค่อนข้างยิง ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยกองหน้าหรือแพท ซึ่งกูไม่ชอบทั้งคู่เลย มาทางไหนเนาะ อุ้ยอุ้ยกองหน้าหลบ มีการโลยตีไม่โดนเลยกูตีอะไรของกูเนี้ยขอติ้มสักทีนึงเถอะ วายแล้วไม่เลยด้วยไง ไม่เลยด้วยไง แม่ หน่อยจังเลยไม่เลยเฉย อืมข้ามกลับไปแล้วข้ามกลับไปเลยข้ามกลับไปเลย ถ้าเห็นนะว่าไปทางนั้นน่ะ จะติดสปีดตามไปเลยแล้วกันมา ฉันเป็นใครเธอก็รู้ฉันเป็นแจ็ค ว้ายแล้วโดนไหม เฮ้ยโดนโดนโดนเลิศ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 อย่างนี้แหละเลิศอย่างนี้แหละเลิศ อีกองหน้าหรือแพทกูเห็นนะกูเห็นนะ อืม หมันไส้หมันไส้ เอาทำอะไรครับนะ แพทก็แคนเซิลกองหน้าก็พุ่งไปไหนก็ไม่รู้ มาสิกองหน้ามาสิได้ยินเสียงพุ่งเธอเมื่อกี้นะ คิดว่าฉันไม่รู้เหลือสามเครื่องแล้วอีห่าไม่ทันทำหาอะไรเลย อืม ยิงกันอยู่ตรงกลางเหรอจ๊ะ หล่อนหิวกันอยู่ตรงกลางเหรอจ๊ะหืม หืม มันยังไง มันยังไงฉันมันยังไง มันยังไง หืมหืม หิวก่อนเลือด อืมมานี่เลยมึงมานี่เลย เออเดี๋ยวก็ไปช่วยกันทันแหละมั้งมั้งนะ ถ้าเขาจะรักเครื่องมากกว่ารักเพื่อนก็ปล่อยกระต่ายเลยค่ะหนูไม่แคร์ ไปนั่งดีๆไหมนะยังดีกว่าวางก่อน มาทางไหนเนี่ยคนเรา หูขึ้นแล้วนะวัยรุ่น วัยรุ่นจะมาทางไหน ไอ้วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหนวัยรุ่นไหนวัยอ๋อวัยรุ่นไปเก้าเก้าอืม อืมวัยรุ่นใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็นๆใจเย็นๆสิวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นไม่ใจเย็นเลยเนาะหืมอ๋อ เสียวติ้ว อีสัส ไม่โดนเฉย โอ้โหเต็มเข้าเบ้า ไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วมึงจะวนกูยิ่งหนักไหม อ่าลักบี้ไปแล้วเรียบร้อยมึงไปนั่งเลย ลักบี้ไปแล้วสินะมึงอ่ะอืม อืมเรียบร้อยอ้าวไปช่วยกัน รักกันนะพวกมึงอ่ะ อีดำนี่ รักกันเหรอ อืมใครสักคนสักคนหนึ่งใครก็ได้ ฉันเอาได้หมดจังหวะนี้ฉันไม่โลภ ไม่โลภเท่ากับไม่ อืมสัตว์ บิอืมอ้าวโดนโดนโดนเดี๋ยวจะไปโดนอีห่า ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ อืมทำอะไรครับทำอะไรทำอะไร เอ้ยวัยรุ่นนะมันนี่เลยนะวัยรุ่นนะ ไปนั่งนี่ อ่ะอีนี่ตายค่ะ อย่าตายอีห่าไม่โดน ไอ้นี่ล้มก่อน วายแล้วมาอยู่ตรงนี้มันจะรอดไหมล่ะ มันจะรอดไหมล่ะ ลึกไปไหนแล้วจ๊ะ ไปลึกไปไหนอ่ะ มึงไม่อยู่ดูความหล่อของฉันกันเหรอฮะเออไปวัยรุ่นบับเป้าบับเป้า พับไหมพับไหมพับไหมพับเป้า พับไหมพับเป้าเออเรียบร้อย จบเก็บสี่ เอาละค่ะเกมเริ่มกันมาในตาที่สองกับแมปนครที่ไม่เคยหลับไหล อ่ะเมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไรตาที่สองเนาะอืม ผมว่าจะไม่ผิด ซึ่ง รอบนี้เราก็มากันแบบว่าเป็น ตัวปกติของแจ็คแล้วเนาะ ก็คือเป็น อ่าปีเปอร์ ว้าจะมาไล่อะไรกองหน้าเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอก มันยังเดินตามให้ฉันติดหูอยู่ปะเนี่ย เรากลับมาเจอกันอีก คะ คะ ทำอะไรคะเนี่ย คะ ทำอะไรคะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอ่ยงง กระเทยงงค่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น คือคุณพี่แดดทำไม ก็จะเปิดปลอกแขนค้างไว้ก็ได้นะเนี่ย วายมีรถไฟมานะคะ อืมเหมือนเดิม ชะตากรรมคล้ายเดิมคล้ายตามเมื่อกี้ อ๋อก็คือแดดหากองหน้ากูรู้จ้า โอ้ยโอ้ยแล้วมันเด็นกระเด็นไกลแล้วมันกระเด็นไกล เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวพวกหล่อนจะโดน มึงจะโดนไม่ใช่น้อย อืม มึงจะไปไหนละ เธอรู้ไหม นี่อุ้ยโดนด้วยเว้ยเฮ้ยโดนด้วยเว้ยเฮ้ย อ้าวได้ฮาร์ดหลบมึงเอายังไงยังไงยังไงครับวัยรุ่น อืม ใครกูเห็นนะอีบาร์เทนเดอร์ มึงขี้เจือกขี้เจือกกูเห็นกูเห็นวัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นทำอะไร กองหน้าไม่มาไว้รอบนี้ แต่มันจะเอาดับเบิลไปให้กองหน้าสินะ ไม่โนไม่ให้ปันหยุดเดี๋ยวนี้ นี่ขนาดอย่างนี้ยังเสร็จสองเครื่องอยู่นะที่สุดจริงๆว่าเจอที่นี้ อืมมันให้เล่ากันแล้วให้เล่าเท่ากับแช่งไม่รู้เหรอให้เล่าเท่ากับแช่งนะคะ กรณีนี้ อืม ขอสักทีนึงเถอะ ว้ายอีนี่เสือกโอ้ยอีนี่เสือก อืม เอ้วัยรุ่นถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปแบบวัยรุ่นมานี่ดิ มาถ่ายใกล้ๆนี่มา มาถ่ายใกล้ๆแม่สิลูก อืม ยีกองหน้ามาแน่ นั่งไปเลยมึงอะ ปักไว้ก่อนปักให้หมดแล้วจังหวะเนี้ยจริง โอ้โหมึงใครวะมึงใครวะ อืมนี่สุดๆจริงๆนะพวกเต้ตี้นี้เนี่ย อืมหยุดได้ละ หยุดได้แล้วมึงอ่ะอืม ฉันจะไม่ยอมแกอีกต่อไป เราต้องมีการปฏิรูปกันบ้าง เธอจะมาพุ่งชนฉันอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะ ทำไมจ๊ะ อุ้ยไม่เสียดาย อืมขอโดนสักทีหนึ่งเถอะ อ้าวทำอะไรกันจ๊ะ ทำอะไรกันแถวนี้น่ะฮะทำอะไรกันทำอะไรกันเอ่ย ทำอะไรกันเอ่ยแม่ พวกดอน มันจะเกินกันไปแล้วมันจะเกินกันไปแล้ว แล้วมึงขึ้นไปลงข้างบนกูเห็นนะ ตาดีนะกูบอกก่อน มานี่เลยมึง มาล้มแถวนี้ไม่ช่วยอะไรมึงหรอก แล้วไปล้มแล้วกองหน้าไปล้มฟากนู้น รีบไปรีบไปเลย นั่งเลยจ้ะ ไปจ้ะ ไอ้ห่ายังไม่ตายแม่งเอ้ยนึกว่าตายแล้วฉันก็ลืม หน้าตาคุ้นคุ้นเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า หน้าตาคุ้นคุ้นแต่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดอืม ขอสักทีหนึ่งเถอะมึง ขอสักหน่อยเถอะมึง หงุดหงิด โอ้ยแม่งไม่วิ่งมาเว้ยอุตส่าห์ตีดัก อุตส่าห์ดักเลยนะ อุตส่าห์แควกแควก แควกแควกเลยนะ อืม พี่ยืนทำอะไรคะ อ้าวโอ้โหมาคิวกองหน้า เลิศจริงๆพวกมึง เอาเกาะยิงนี่ก่อนเลยอี ลูก้าเนี่ย เริ่มและเริ่มและเริ่มเยอะเริ่มเยอะ อืม อย่างจะวิ่งใส่กูอีกมึงนี่นะ ไม่เจ็บไม่จำจริงๆนะมึงอะเจ็บมึงก็ไม่จำมาตรงเนี้ยนี่ดิ เรามาคุยกันหน่อยสิ มึงอะไรขนาดนั้นวะ มึงจะสวนอะไรกูกันนักกันหนาเนี่ย อันนี้สิ หิวกันแล้วมั้งน่ะ แถวนี้ป่ะวัยรุ่น อืม แล้ววัยรุ่นบาเทนอยู่ไหนล่ะ โอ้วัยรุ่นบาเทนอยู่นู่นเลย ไม่รู้จ่อยหรืออะไรนั่นนะ ไปดักเลยแล้วกันเนาะ เราจะไม่อ้อมกันให้เสียเวลา อ๋อคุณจะไปฮิวกันก่อนกูเพิ่งฮิวไปวางไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเข้าใจไหม มึงมี sprint กูก็ sprint มึงมี sprint กูก็ sprint เหมือนกันอืมกลิ่นนี้มันช่างหอมหวานกลิ่นพวกเซอร์ที่โหยหวนอย่างนี้เนี่ย แต่มันจะไปนั่งกัน มาวันนี้แหละ ไปไปนั่งไหนดีเก้าอี้นี้แล้วกันเนาะไม่ต้องดิ้นหรอกไม่ปล่อยอยู่แล้วจะดิ้นไม่ดิ้นฉันก็ไม่ปล่อยอ้าวอีห่าหลุด อืมสัตว์ มึงนี่หนามึงนี่หนา โอ้ย ช็อต อืมโอเคงั้นก็ปล่อยมึงไปเลยละกันมา บาร์เทนเดอร์จะลุกเรียกเลิกอ้าวอีห่า ยังไม่ทันจะจับไปนั่งเลย โอเคค่ะ จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิว skin ของแจ็คเดอะริปเปอร์แกรี่นั่นเอง บอกได้เลยว่า เออพูดตรงๆ ตอน skin นี้เข้ามาครั้งแรกพร้อมกับการปรับแจ็ค ปรับ skill แจ็คใหม่เนี่ย ทำฉันลำบากมากกา hitbox ยากมาก แต่พอเล่นได้แล้วมันก็มันก็โอเคก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ซึ่งคะแนนความสวยของ skin นี้ในเมื่อเป็น skin ม่วงแล้วมีแจกฟรีให้เลือกได้เนาะแล้วดูเหมือนว่าลายเส้นอะไรก็จะถอดแบบมาจากอ่าอนิเมะ มั้งมันเป็นอนิเมะหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้นะอนิเมะหรือเกมฉันก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงๆ ก็ถือว่าน่าจะโอเคฉันพอรับได้ฉันไม่ใช่ main แจ็คแต่ก็ไม่ได้สูงมันแย่ นะ ซึ่งโอเค งั้นขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับเรื่อง skin เกรสอ่า season ที่สามสิบเท่าไหร่ไม่รู้ season นี้เท่าไหร่อ่ะสามเจ็ดหรือสามแปดไม่รู้อะ เออนะ ยังไม่ได้รีวิว และ อ่า skin เกอิชาเหมือนกันที่เข้ามาเอาจริงๆวันนี้วันที่อัดเนี่ยคือวันที่ skin เกชาเข้าเลยนะ ก็ไม่ได้เหมือนกันซึ่งไม่รู้ว่าจนจบ season ฉันจะได้นางหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะจบ season ปุ๊บฉันก็เอาแบบปลดล็อก skin ม่วงปลดเอาเลยสองตัว ซึ่งเป็น main อยู่แล้วแหละปลดอยู่แล้วเนาะ skin นางสวยทั้งคู่โอเคงั้นจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะไม่แน่ใจว่าคลิปน่าจะเป็นเกมไอเดนเหมือนเดิมหรือว่าจะไปอัด Minecraft เป็นซีรีส์ร้อยวันมั้งนะ อาจจะประมาณนั้นแต่อาจจะไม่ร้อยวันหรอกเพราะว่าฉันไถไปเรื่อยโอเคงั้นจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายจ้า